สวัสดีชาวผู้ปกครองทุกท่านนะครับที่ ติดตามในส่วนของ การเปิดไฟล์หรือว่าการแชร์ไฟล์นะครับ แนวนี้คลิปนี้นะครับจะ ทำการ สอน ผู้ปกครองนะครับทุกท่านที่จะทำการเปิด Gmail นะครับ ขั้นแรกเราก็เปิดเบราว์เซอร์ครับทั่วไปนะครับเบราว์เซอร์ไหนก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็น Google Chrome Mozilla Firefox หรือว่าเป็น ไอ อี นะครับ นะครับขั้นแรกก็พิมพ์คำนี้ครับสมัคร Gmail ครับ วันนี้ผมจะมาสอนในการสมัคร Gmail นะครับ แล้วก็ Enter ไปครับ Enter ไปแล้วนะครับมาที่สร้างบัญชี Google ของคุณนะครับเข้าไป ครับ ก็จะขึ้นหน้าเพจนะครับสร้างบัญชี Google ของคุณครับให้ใส่ชื่อลงไปครับ ชื่อนี้นะครับแล้วแต่สะดวกเลยนะครับเราจะใช้ชื่อคำว่าอะไรนะครับแนะนำว่าให้เป็นชื่อจริงนะครับ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของอีเมลนะครับที่เราจะต้องทำการเปิด ใช้ภาษาอังกฤษนะครับ รหัสผ่านครับให้เราสร้างขึ้นมาครับ ยืนยันรหัสผ่านครับพิมพ์เหมือนเดิมครับ รหัสผ่านนั้นจะต้องมี พยัญชนะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวอักษรภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ นะครับส่วนหนึ่ง และอีกส่วนหนึ่งนั้นก็คือตัวเลขนะครับซึ่งสองส่วนจะต้องเป็น รหัสผ่านนะครับที่เราจะนำใส่ลงไป นะครับแล้วก็ทำการยืนยันรหัสผ่านก็พิมพ์เหมือนเดิมครับ พิมพ์วันเกิดนะครับ ใส่เพศครับ โทรศัพท์มือถือครับอันนี้ เบอร์มือถือนั้นควรจะเป็นเบอร์มือถือที่เราสามารถใช้งานได้นะครับ เพราะว่า เดี๋ยวทาง Google ครับจะทำการส่งรหัสนะเพื่อทำการยืนยันตัวตนเข้าโทรศัพท์ของท่าน นะครับ บวกหกหกนะครับ แล้วก็ตามด้วยตั้งแต่หลังศูนย์ของเรานะครับ หรือจะเป็น ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด นะครับ เบอร์โทรของเราครับ ตัดศูนย์ออกแล้วก็ใส่ลงไปได้เลยนะครับ ที่อยู่อีเมลครับ แล้วก็พิมพ์ชื่ออีเมลของเรานะครับที่เรามีอยู่นะครับ วันนี้ก็พิมพ์ใส่เข้าไปนะครับ ต่อมาครับในเรื่องของพิสูจน์ว่าคุณไม่ได้เป็นหุ่นยนต์ คุณต้องทำการพิมพ์นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องติ๊กนะครับ คุณพิมพ์ตรงนี้เข้าไปนะครับ ดูตัวเลขนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์เข้าไปในนี้ครับ นะครับ หากคุณไม่ทราบนะครับ ให้คุณทำการคลิกหรือว่ากด refresh อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวเลขนี้นะครับ หน้าเพจนี้ก็จะเปลี่ยนไป นะครับ คุณต้องพิมพ์ให้ถูกอักขระนะครับ กับตรงนี้ให้ได้นะฮะ ตำแหน่งที่อยู่นะครับ ก็เป็นภาษาไทยนะครับ ยอมรับข้อกำหนดนะครับ หลังจากนั้นก็ ขั้นตอนถัดไปครับ นะครับ สร้างโปรไฟล์แบบนี้นะครับ ไม่เป็นไร เรายังไม่ต้องสร้างก็ได้นะครับ ตอนนี้เราได้เมลของเรามาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการ เริ่มต้นใช้งาน นี่คือคือเมลของเรานะครับ นายสมเกียรติ at gmail dot com นี่ครับ นายสมเกียรติ at gmail dot com ขึ้นมาแล้วครับ โอเคครับ ช่วงนี้ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามครับ ขอบคุณครับ